สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนพบกับผมหมอแมวในช่อง Docmaw Channel และคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราหรือโน้ตบุ๊คของเราผ่านทางโทรศัพท์มือถือ วิธีการจะเป็นอย่างไรดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเปิด Microsoft Edge หรือว่า Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์เข้าไปตรงช่องเบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่า monect.com Enter ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ลงในคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นลิงก์1หรือลิงก์2ก็ได้ ขนาดตัวไฟล์อยู่ที่ 63 เมกะไบต์นะครับ รอสักครู่ ระหว่างรอคอมพิวเตอร์ของเราโหลดโปรแกรมเราก็ไปที่ Play Store หรือ App Store ของโทรศัพท์มือถือครับ จากนั้นก็พิมพ์ไปในช่องค้นหาว่า PC Remote มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งได้เลย ขนาดตัวไฟล์ 11.77 เมกะไบต์ โหลดไวกว่าโน้ตบุ๊กอีก เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหม จากนั้นรอสักครู่นะครับ รอให้โน้ตบุ๊กของเราติดตั้งโปรแกรมให้เสร็จก่อน เมื่อโหลดเสร็จก็ Open File เลยครับ ติดตั้งลงเครื่อง เลือกภาษาที่ท่านชอบ โอเค Next Agree เลือกสถานที่ที่การติดตั้ง Next Launch Finish รอโหลดสักครู่ครับ กำลังทำงาน มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหม จากนั้นให้เราไปตั้งค่าโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์มือถือให้เป็น Wi-Fi ตัวเดียวกัน จากนั้นมาที่นี่ครับ Connect รอสักครู่นะกดโอเค เลือกคอมพิวเตอร์ที่เรา ตั้งค่าไว้ อนุญาตไป เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ลองดู อันนี้คือการควบคุมเมาส์ เห็นไหมเมาส์ขยับแล้ว นี่เมาส์ครับขยับ กดปิด ย่อหน้าต่างลงยังไง ทำได้นะครับ อันนี้เราเป็นตัวทัชแพดใช่ไหม ยังมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้งานนะครับ อีกหลายอย่างเลย อย่าดูอันที่เราน่าจะได้ใช้บ่อย อย่างเช่นคีย์บอร์ด จะลองดู จากแอป Notepad นี่เห็นไหมครับ พิมพ์ ปึ๊บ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  เป็นไง Enter ใช้โทรศัพท์มือถือพิมพ์ได้ครับ ง่ายๆเลย นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับ ที่อยากจะเอามาแนะนำถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ยังมีอีกหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ กดไลค์กับคลิปนี้ครับ Subscribe ติดตามช่องของเรา แชร์ข้อมูลนี้ให้คนที่สนใจ ส่งต่อข้อมูลนี้ให้คนที่คุณรักครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สังคมของเราจะน่าอยู่ ถ้าเรารู้จักการแบ่งปัน สวัสดีครับ สามารถตั้งชัตดาวน์ให้กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะ นี่แถม เป็นไง